ช่วงนี้บ่อาการพี่เมยคืนนี้
เมื่อยบ่
เป็นเจ็บแขว
เออเอาเป็นอะไรคือเจ็บ
เจ็บอ่อนโหแค่แม่คันเป็นโกนนะ
ป้าสร้างว่าแท้
โชคเล่น
เป็นแขวแมงบ่ เอ
เป็นแค่แม่
อ
เยอะคนมีพัดยาเนาะ
อืมแบบนั้นบ่
อืม
มันมันขึ้นในเส้นสมองผู้ใด
เออขึ้นผู้ใดเห็นเจ็บแขว
เออเราเราบอกเจ้าบ่หรือว่าจั่งใด
อืมเจ็บแขวมันว่ามือ
อืม
แล้วนอนผู้เดียวได้บ่
ได้บ่
ไม่ได้เชอะไม่เยอะนอนปันใดละ
<laughs> บ่ได้แน่เนาะต้องขอกันก่อนแน่เนาะ
<laughs> อืม จะขอสิก้อนละ
เออแต่งงานก่อนจั่งไปนอนนำกัน <laughs> เออ
เออจะขอ <laughs> ต้องเห็นสิก้อน อดเอาอย่าใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นๆบ่แม่เฒ่า โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามค่ำๆและตอนนี้กันเนาะ พอดีเปิดภาพมาพี่น้องเห็น แม่ตู้ค่ำเนาะเพราะว่าเช้านี้ก็ยังอยู่นำกันอยู่ดอกเช้านี้กันเนาะเพราะว่า มื้อเช้านี้ก็ไป อ่าเวียกอยู่เนาะเฮือนแม่ตู้ค่ำเพิ่นก็เพราะว่าพอสร้างเพิ่นสิกลับบ้านหั้นนะ บัดนี้อานนท์น้องตุ่นเพิ่นอาจจะบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเพิ่นอาจจะเมื่อยหั้นแหละพอดีแม่ตู้ค่ำเพิ่นก็ ย่างไปหรือว่าอ้ายพามีเอออ้ายพามีไปเอาไปนำพี่น้องเนาะ อ้ายพามีเอาไปแล้วก็เพิ่นฟ้าวมาก่อนบ่จักพุ เอื้อยแอนนากะปาติโต <laughs> ย่างมาตั้งไกลเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อแอนนาเด้อ <laughs> บ่ปะก็ได้บ่ปะก็ได้ ปาติโต เออย่างมาโลดโลดนะ <laughs> ย่างมาก่อน โลด เพิ่นก็ปะกะตาได้พี่น้องเอ้ยพุปาติโต อืม น้องตุ่นเพิ่นน้องตุ่นเพิ่นเป็นแนวใดแหละเพิ่นเมื่อยบ่
บ่อย่างมาก
เออมื้อมื้อนี้ย่างไป
อย่างท่าน อย่างแรง
<laughs> ได้ยังแล้วไปให้สร้างเพิ่นนะ
ได้น้ำไม้
อืมมีแต่อ้ายวันทองเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ไปไปกลับก่อนพี่น้อง อืม เอื้อยแอนนาเนาะ แม่ตู้คำเพิ่นก็อยู่ทางพี่เลย ปาติโต รถนะทางอันไอ้เก่งเพิ่น เมื่อเอาแนวสากแบตหายพี่น้องแบตเบิด เพราะว่าต้องได้ลงคลิปแถวนี้ก่อนจังเมื่อหั้นนะก็เลยว่ามาถ่ายแม่ตู้เพิ่นก่อนหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิแหละพี่น้องแต่ละมื้อกะทางก็คือเห็นหั่นแหละเนาะจนแนมบ่เห็น <laughs> จนแนมบ่เห็นเนาะ เฮาก็ลืมแหละว่าเอาอันช่วงก่อนๆหั่นแหละว่า ตั้งแต่นี้ไปฮอดพุ่นนะเท่าใดหั่นนะลืมแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ ปาโต แม่ตู้ย่างมาลอยไว้แล้วบ่จัก <laughs> เมื่อยเนาะแม่เฒ่าเนาะสบายดีเด้อ
ได้ด
บ่ได้ถ่ายเพิ่นแต่มื้อวานมื้อซืนแหละพี่น้อง
ี ซอยเป็นเด็กยางมา
เป็นอะไรเมื่อยบ่
เฮ้ย
ว่าได้ยังไงในกระตาจ้ะนะ
นี่คือติ๊บเขา
อืม
อืม
อ้าพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าก็ได้
กินเจ็บพัน
ติบข้าวเนาะ
อืม
กินข้าวอยู่ติข้าวเที่ยงนะ
กินนะ
อืม แล้วเวียกแล้วก็พอดีเฮาก็แวะนี่เลย
เออ
ยังบ่บ่ได้ไปพุ่นซ้ำเนาะ
อืม
ว้าพี่น้องเพิ่นก็ย่างมาตั้งไกล อยากอยากมาก่อนบ่หรือว่าบ่มีรถมา
เดี๋ยวมาก่อน
เออฝากมาก่อน
ก็ป้าพอก่อนอันนี้ก็แล้วมันไปเวกมัน
เออ อืมอยากเมื่อก่อน
อืม
มื้อเช้านี้ไปกับอ้ายเฮาบ่
อืม
เออ
มาชูแต่เช้า
อืม
แต่เช้าก็เต็มแต่เช้าก็ยังเข้าชุกแล้วล่ะ
โดย ไปส่งสร้างเด้เนาะ
อืม
ไปส่งสร้างกันเมื่อบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันก็เต็ม
เออ ก็เลยได้อัน ไปเช้าพี่น้องเอ้ยไปส่งเพิ่นขึ้นรถ
อืม
ก็ไปกับพอดีถาเพิ่นมาพี่น้องสวยเติบเนาะรถก็เนาะ
เออ
อืม
เอาโมงสิบโมงถึงได้เลยถูก
แม่น เป็นจั่งใดน้องตุ่นเพิ่นช่วงนี้อ่าอาการ บ่เมื่อยบ่หรือว่าแนวใด
ช่วงนี้บ่อาการพี่เมยคืนนี้
เมื่อยบ่
เป็นเจ็บแขว
เออเอาเป็นแนวใดคือเจ็บ
เจ็บอ่อนหูแค่แม่คันเป็นปูนนะ
ป้าสร้างว่าแท้
โชคเล่ม
เป็นแขวแมงบ่ เอ
เป็นแค่แม่เยอะคนนี้พัดยาเนาะ
อ อืมแบบนั้นบ่
อืม
มันมันขึ้นในเส้นสมองผู้ใด
เออขึ้นพ้นได้เห็นเจ็บแขวอ่ะ
เออเราเราบอกเจ้าบ่หรือว่าจั่งใด
อืมเจ็บแขวมันว่าเมย
อืม
คืนนี้
จะสิใช้ยาหยังเนาะพี่น้องแนะนำแหน่เด้อเนาะ
อืม
เออแบบกินข้าวยังก็เจ็บเลยเนาะ
อืม
มันอยู่ทางใดทางกกในเลยบ่หรือว่าอยู่ทางนอก
ไอ้ไม่มีเนาะเดียวโกกเพีย
อืม
แนวอันยำเพียโกกคือ
สร้างว่าเนาะ
อืมช่องเล่นเพิ่น
อืม
โยเอาเห็นมีรกเห็นไม่ได้ มันดีดีได้เห็นดีดีแล้วมันเจ็บอีก
อืมลกก็สิได้อยู่บ่เพราะว่าเห็นเพิ่นว่าว่าลกน่ะมันอยากเกี่ยวกับเส้นประสาทเดะ
กินประชา
มันมันบ่อยากโอเคปานใดต้องแบบมียาทาอิหยังหั้นนะ มันคือสิดีอยู่
มาลานเขาชูน้อยๆนี่ก็
ลกบ่
ลุกชำลานเชโจมนี่
บ่ได้เป็นหยังบ่บัดนี้
ดีได้ได้ดี
เซาแล้ว
อืมแต่เก่ามาให้มันห้องอยู่ไอ้แกมนี่คำกะไข่
เออ
แม่ถึงพาไปลุก
เออ สร้างว่าเนาะพี่น้องเราก็บ่ได้เคยรู้เด้ว่าเพิ่นเป็นนี่
อืม
มันก็เจ็บแหล้วเนาะซะ
เล่มนี่ เล่มนึงสี่แสน
อืม
เล่มสี่แสนพอดีล้านนึง
เฉพาะเพิ่นบ่แบบอันอยากเหงาๆอิหยังเนาะบางเทื่อก็
อืม พยา
เออ แบบมันขึ้นมาแล้วมันก็เจ็บบาดเดียวแม่นบ่
ยา นี่นะ
อืม
เจ็บเพลเจ็บแผลคือ
อืม
เวลาไม่เท่าที่ขึ้นหดขมองขึ้นลูก
โดย
ไม่รู้เลย
สาเหตุที่ว่าแบบนี้แหละพี่น้องไอ้เพิ่นกันเนาะหลายอย่างหั้นแหละเว้ามาก็ได้จักสิว่าแนวใด
อืม หลายเออหลายอย่างละมือนั่นแนวนั้นนี่นี่อืม
คือคือรู้หั้นแหละเราก็ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าสิเว้าใส่เพิ่นหลายก็บ่โอเคปานใดคือแบบ
การพิษ ว่าไม่ได้ก็ เวลาจะเป็นแต่ว่าเพียงหายนั่นเลย
<laughs> แม่น เป็นคนแบบสิว่าแนวใดล่ะเนาะเว้าแบบอ่าขึ้นเสียงก็บ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> คือแบบเราบอกหน่อยหนึ่งนี่เพิ่นก็คิดว่าร้ายหั้นนะแต่เราก็
อืม อืมบ่ มียกในนั้นล่ะ
คือรู้หั้นแหละก็บ่ได้เว้าใส่เนาะอยู่นำกัน
อืม เออ แม่นะ
มีแต่ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำ
ไม่เท่ากะ ไม่เท่ากะ
อืม
ใครว่าคอยจาอยู่มันก็หาย
เออ อืมมีแต่แม่เฒ่าก็บ่อันนั้นปานใดหั้นแหละ
อืมแม่ให้ไปเนี่ย
มีแต่ฮอดยามกินข้าวแล้วก็ชวนกินเนาะ
อืม
เราก็รู้อยู่ว่าเป็นแนวใดหั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าสิเว้าเสียงดังหรือว่าเสียงแรงขึ้นมันก็บ่โอเคเนาะ
แม่
คนเราพี่น้องก็ต้องเข้าใจนั่นแหละ
แม่
ในความรู้สึกเพิ่นว่าเป็นแนวใด
อืม เท่ากับ
ค่ะ เออ
ไม่เท่าไม่เท่ากินแล้วนะ
เออ
แต่อยากกินเนี่ยจงเงินเฮอเป๊ะเฮอกระตุกให้
อืม
ตามอย่างนั้น
แบบถึงเวลาเพิ่นอยากเพิ่นก็กินเอง
ทำมันยับมัน เออยังนับพิธีเองเพิ่
อืม
ไปอย่างนั้นได้
ตอนนี้เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
คือก็แบบตอนแรกก็ดีใจหั้นแหละเนาะว่าเออมีผู้ใหญ่แบบอันซื้อรถให้เพิ่นหั้นนะแต่เวลาเพิ่นแบบอ่าแบบ
อืมก็ดีใจอยู่ อืม
อ่าในในต้นโตเพิ่นโอเคหั้นนะเพิ่นก็ไปเอาแม่เฒ่าได้พี่น้องเนาะ
เออ อืมฉันจะไปเอา
แม่นไปเอาเพิ่นซ่อนมาซ่อนเมื่อ
อืม
มื้อนั้นยังคิดว่าโอ๊ยว่ามื้อนี้คืออันเป็นแนวใด <laughs> ไปซ่อนเอาแม่เฒ่าเนาะ
อืม
จนมาฮอดพี่พี่น้อง
แม่
มื้อใดอาการเพิ่นบ่โอเคเพิ่นก็
เออการที่
แม่น
มีอารมณ์ดีแล้วก็จะมีไป
อืม บ่ไปมีแต่นอนอยู่เรือน
มันเฮ้ย
แต่ก็อย่าดอกเนาะ
แต่ยามัน
ว่าแนวใด
ไม่เท่ากับเจ้าเจ็บได้ไปจับที่
อืม <laughs> ไปตามเพลงแม่เฒ่าว่า <laughs> อันนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้องฮอดทางแวะเขาเตาถ่านแล้วแหละ
เนี่ยมันเป็นแบบ
เผื่อย่างมาฟ้าแม่เฒ่าคือสิมาแต่โดนๆพู้นแหล้วเนาะ
เดินเติบได้
ใช้เวลาโดนเติบพี่น้อง
เดินเติบได้
ก็บ่ได้อยากให้เพิ่นย่างดอก แต่ว่าเพิ่นฟ้าวมาเนาะ
เอา
ฟ้าวมายันค่ำเพิ่นเลยมาก่อนพี่น้อง
มาทำกะ
อืม
เยี่ยมมาแต่เว้นผู้แรกมาหา
อืม เอ้า
เนี่ย
เอื้อยแอนนาเพิ่นหาหยังไปเถอะไปหาหน่อไม้บ่
หาหน่อไม้ได้
ว่าติโตหาหน่อไม้ไปให้อันอ้ายวันทองแล้วเนาะ <laughs> เออ
อืม
อ้ายวันทองเพิ่นนอนเด้พี่น้อง
เจ้าคือนอนดิ
อืม
เราอัน คือเด้มานอนมันทอง
เออ
มันมีทำนอนพอดีได้บ่มันทองได้อยู่
ได้บ่ เออ วันอ้ายวันทองเพิ่นก็บ่ได้ย้านเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็เพราะว่าเพิ่นก็เคยนอนแหล้วเนาะ
ก็ อีตานั่นก็ มันก็อยู่หันโต อีตาเผาอันเจ้าของดิน
อืม คนเผาสวนน่ะแม่นบ่
คนเผาโชนเผาดินนั่นเลย
เออ
มีเผาแล้วโหลังห้ามยามไม่จับมันสิย่างบ่
โดย อืมมีแต่ว่าเผาเครื่องของนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ได้
นี่นะ
โอ้แม่เฒ่าก็ <laughs> ทั้งกระตากกระบุง
ว้าวอีแม่สิ อีแม่สิ
อืม
นอนผู้ใดอยู่ได้บ่
โอ้
อีแม่สิ
ลุงสมบัติเพิ่น
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เพิ่นมาแต่เวียกเนาะเพิ่นก็มาแวะเตาถ่าน
สบายเลย อืม ไม่เท่าเอา
อืม
เรานอนผู้ใดได้บ่
ได้บ่
ไม่ได้เถอะมีเธอนอนปันใดละ
<laughs> บ่ได้เด้เนาะต้องขอกันก่อนนะเนาะ
อืม จะคอสิก้อนละ
เออ แต่งงานก่อนจั่งไปนอนนำกัน <laughs> เออ
เออจะคอ ต้องให้สิก้อน อดเอาอย่าใจเย็นเย็น
ใจเย็นๆบ่แม่เฒ่า <laughs> บ่ต้องใจร้อนเนาะ
ใจเย็นเอา อืม
ยามใดก็ได้นอนนำกันคือเก่า
แม่
<laughs> โอ้ยแม่เฒ่าก็ว่าเป็นตาหัว
เดี๋ยว
บ่ดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ คือแบบเวลาไปนี่ยังยังเข้าใจหั้นนะเพิ่นก็เข้าใจความเป็นผู้หญิงหั้นนะ
แม่ แม่
อยากไปหลายคนเพิ่นก็ว่า
อืม
บ่อยากไปแบบสองต่อสองหั้นนะ
เดี๋ยว
โลกโลกซุมื้อนี้ อันมันก็รู้จักไวเนาะ
แม่
ไปสองคนผัดมีผู้รู้แล้วก็แล้วแหละ
เดี๋ยว
เป็นผู้หญิงเนาะ
ไม่เท้ามานอนนะคะเลยค่ะ
อืม
นอนเลยกูค่ะเนี่ยดี
อืม
เป็นนั่นสองไม่รู้นั่น
โอ้ พ่อเฒ่าเพิ่นจังเฮ็ดหยังพี่น้อง
เป็นหนึ่งเฝ้า
เอาสาสบายดีเด้อเอาไอ้ธงไปใส่ซะ
ไปสิทธิ์เด้
ได้บ่
ได้
ได้ปลาตัวนี้น้อยหนึ่งนะ
อืมป้าหยัง
ปลาอหยังวะ ปลานิ่นนี่แหละตัวนี้น้อยดีปลา
อืมอาจจะเฮาสิดเบ็ดมันก็แนวนั้นแหล้วเนาะมันบ่อยากได้ปานใด
ทางสางเพิ่นเมื่อแล้วบ่
เมื่อใดเมื่อแต่เช้านี่ผู้พี่น้องเอ้ยบ่ทันซ้ำ <laughs> บ่ทันซ้ำเจ้าก็บ่ได้ไปแต่เช้านี่เนาะ
อืมบ่ได้ไปติดรถหัวคอยคอยคือรถไถเมื่อ
อืม ตีนรถตัวใดละหัวเท่านี้
ทางหน้า
เออจักเป็นอะไรรถอยู่เฮือนกับหัวด้วยนะจอดไว้คันหนึ่ง
แม่ แถมมันนี่ก็รุด
อ
เบรกมันืก็รุดอีก
ม มันอยากอันนั้นหลายอย่างแล้วเนาะ
แม่น
มีหน่อไม้พร้อมพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ไล่
เลาะนี่นี่ล่ะ
อืมได้อยู่ได้หน่อไม้ไล่กันเนาะ
หาผู้ใดมาแกง
แม่นพอได้แกงได้ต้ม เออตอนนี้เพิ่นยังลงไปใส่เบ็ดอยู่
พูนอยู่ลุ่มพูน
เอออยู่หลุมพุ่นเนาะ
แม่น
ว้าพี่น้องไม้นี่ก็งามกระดอกเพิ่นจักเพิ่นตัดนี่ใส่
เพิ่นตัดอยู่เทิงปลายป่า
อืมมีแต่ไม้ด้นพอดีงามพอดีงามเลย อืม อันนี้ก็เพิ่นก็มาอันสิจูดถ่านเองหั่นแหละเนาะพ่อเฒ่าเพิ่นกับพี่น้องเพิ่นตัดไว้ ตัดไว้พอได้เผาถ่าน พอได้กิน แม่เฒ่าเพิ่นก็เอาหยังมาให้พ่อเฒ่าพี่น้องไอ้บัดนี้เอาแนวกินมาแบ่งให้พ่อเฒ่าบ่ เออแม่เฒ่านี่ <laughs> เพิ่นเมื่อแกะเสื้ออะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ข้างหน้าก็
เมื่อแกเชื่อแล้วว่าสิตกเชื่อ
อืม อืม
เมื่อไรก็ไปตกฝนตกมัน
โดย
ปลายังนะไม่เท่า
มีตัวหนึ่ง
โอ้ ไอ้ธงสบายดีเด้อ
สบายดี
ได้บ่ปลานะ
ยังฮะ
โอ้ได้ปลาสองตัว
อืม
โอ้ยเฮานึกว่าเจ้าเอาอันนั้นมาจะใส่
ตัวน้อยๆสองสองนิ้วนี่แหละ
ดีกว่าบ่ได้เนาะ
อืม
อืมเพิ่นได้ของกินพี่น้อง
ท้องหลอกเข้ารถมันเด้อ
เพิ่นเลยมาแบ่งให้พ่อเฒ่ากินนำ
พอเท่าบอกให้หลอกเข้า
แบ่งกันกินเนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียว
แกกินนะละ
โดยบ่เป็นหยังดอกเนาะ
อืม
กินนำกันอยู่ใกล้กัน
กินน้ำกันนะละ
อืม
ไงวะ
พอเพิ่นได้ปิ้งเนาะ
อืมพอเป็นได้กิน
ได้ปิ้งได้แจ่ว <laughs> พ่อเฒ่าก็ยังบ่ทันได้กินว่าถ้าป้าก็บ่ได้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออบ่ถ้าปลาไปส่งก็บ่ได้
เออ
ไปหาหัวมาใส่พอเท่าจะ
อืม
ไปเอือปิ้งเราจะมา
ปิ้งนั่นแหละไผก็มีเด้อค่ะ
เออไฟ
ตอนนี้พอเท่ากินได้หอดสามมือสี่มือพอแล้วนะ
อืม พ่อเฒ่าเจ้าคือกิน <laughs> เจ้าคือกินมายะแต่พ่อเฒ่า
ซ้ำมันนะ
สามมื้อได้ได้จำนี่
พอเท่าดมเอาได้
บ่ ปลาติโต
โอ้ยกินเจ้าห้ามเฉยแค่นี้ก็พอแล้ว
เออซ้ำหน้าก็บ่เบิดซ้ำเนาะเพื่อสิเคี่ยวได้
พักพักพักแล้วก็ตำ
อีหยังดมเอา
โอ้ยว่าอีปูว่ากินอะนะ
อืม ไม่เฒ่าก็เมื่อเห็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย เออค่ำเลย
เฮ็ดได้ว่าติดรถทัวร์จะไปเอา
อืม
ขับรถไถเออบ่ได้คือเก่า ไปยืมรถปะนางได้ไปซื้อไปนัวมาข่อยเลย
พอเฒ่าก็สิเฮ็ดกินแล้วพี่น้องบัดนี้ได้
เดี๋ยวไปเฮาเอือปิ้งเลย
เออ
หมูแล้ว
เจ้าก็ เอือบมาเฮาเดี๋ยวเฮาสินั่งปิ้งขาก็ได้เจ้าเจ้าก็ไปครับผม
อืม
เอาเฮ็ดอันนี้อันนั้นเลยล่ะ
เดี๋ยวเฮาเฮ็ด
อืม
เฮาเฮ็ดเทียมด้วยจ้ะ
เค็มก็กินเนาะ
ปีนไปเลยล่ะ
โอเคโอเค
เอา ตัดเป็นต้นต้นแล้วก็
ปิ้งก็ได้แล้วสิเป็นหยังเนาะ
ปิ้งใช้พัดลมได้ปะ
อืม
บ่
หรือหรือว่ามันสิเกิด
เพิ่นเว้าอันอาหารการกินอยู่พี่น้องเนาะ <laughs> ถามว่าสิเฮ็ดอะไรดี <laughs> ถ้าพ่อเฒ่าเฮ็ดอะไรก็กินเนาะ
เออปีนปีนเอา
แซ่บเบิดหั่นแหละติ
ปิ้งแกงก็ได้นะเนาะ
อืม อืม โอ้ยแซ่บเบิดหั่นแหละเห็นอะไรกะ
มาไปยืมรถไปวะ
เพิ่นตึกเบ็ด
ยืมรถมันห้างอ่ะ ซื้อเป็นงัว
ไปพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเพิ่นอาบน้ำบ่จักเนาะ ให้เพิ่นอาบน้ำ เฮาก็มาก็พอดีเห็นเพิ่นย่างมาก็เลยว่าถ่ายคลิปเพิ่นน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายแม่เฒ่าหลายมื้อแล้ว ท้องฟ้าอยู่เตาถ่าน โอ้ใครแต่ว่าฝนบ่ตกเนาะ อืม ใครแต่ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ใครอันมีน้ำฝนอยู่ดอกเบิ่งนี่ มีน้ำฝนอยู่บ่แม่เฒ่าในนี้นะมีบ่ อืม คักอยู่ดอกเนาะ บ่มีน้ำฝนนี่พอแห้งแล้ว
เออนี่เป็น
เออ
เป็นเด้เป็นตก
โดย ได้ลงไปอาบอยู่อันนั้นพุ่นแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> ใครแต่ฝนตกเรียนมือเลย
ใครจะเป็นตก
อืมคักอยู่ดอก
เต็มเต็มล้นอยู่
โดย ช่วงนี้มายามค่ำๆได้พี่น้องไอ้เฮาก็ได้ <laughs> ยามเว้นบ่มีเวลาฮอดสิอันเฮ็ดคลิปเนาะ ก็เลยว่าเอออย่าแหละ แล้วเวียก อีมันเฒ่าเพิ่นย่างมากะ อืม
มันต่ำเลยไปเติมใช่ผมมันก็ปิดระบบปั๊ม
ปิดแล้วซ้ำนี่
เออ
หกโมงแหละ โอ้ เอื้อยแอนนากะ ไปตักน้ำ
ลูกลงหน้าย่าง
อืม
นี่น่า ลูกระบอก ข้าวนั่น
เออเพิ่นนึ่งข้าวบ่ เพิ่นนึ่งข้าวโอ้แม่เฒ่าก็มาก็ซักเครื่องเนาะ
โอ้ยฝนตกเลย
<laughs> โดย
นี่ตกมันจะพาดเลยโอ้
ซักเครื่องซักของก่อน
นี่เราไอ้มุ้งไปอย่างบาด
มาก็ค่ำเนาะแม่เฒ่าเนาะแต่ละมื้อก็ได้แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใด
มาละครับเมื่อเช้ากา
เออ ท้องฟ้ากะ
เออมันก็ได้จะไปตรงนี้แหละค่ะ
มื้อใดก็ไปแต่เช้า รถเพิ่นก็ปกไว้พี่น้องเนาะบ่ได้ค่อยขี่ช่วงนี้ก็ดีแหละ อืม
ไปหาเพชรก่อน
อืมซักแล้วแหละค่ำแล้ว
เพชรที่จะไว้กัน
อืมพอได้นั่นพอได้นุ่งเนาะ
พอได้ดู
ฝนบ่ตกดอก ย้านแต่ฝนตกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันมืดครึ้มแบบนี้ก็
อืมละ
ลูกเอื้อยแอนนาเพิ่นนึ่งข้าวเนาะทางนั้นก็ <laughs> แม่เฒ่าน่ะสิเป็นคนซักเครื่องพี่น้องพอได้นุ่งเพิ่นก็ได้ไปทุกมื้อเนาะไปดินใหม่กะ น้องตุ่นก็อยู่ในพุ่นแหละช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าเจ็บแขวเจ็บคางอยู่ เจ็บแขวแมงว่าช่วงนี้ก็ได้บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใด เตาถ่านปะนางก็ควรอยู่ อืม มีแต่ว่าสิให้แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องค่ำแล้วเฮาก็ มีแต่ว่าจั่งใดก็มีเวียกมีอันนั้นพู้นแหละจั่งสิไปหาเพิ่นอยู่ดินใหม่เนาะได้ไปอยู่ดอก เฮาก็มาพี่ ว่าสิติดรถไถเมื่อบ่นี้เนาะ หนทางมันก็บ่อยากดีพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้ขี่มากลางค่ำกลางคืนมานำกันก็รถยางรั่วเนาะ เพื่อเมื่อฮอดเฮือนก็ยากบ่อนไปจอดจอดไว้คันหนึ่งก็ได้ขี่คันเดียวบัดนี้ก็ มานำกันสองคน นายธงเพิ่นก็สิกลับเมื่อได้นี่เพราะว่าค่ำแล้ว ทางหน้าเพิ่นก็เฮ็ดแนวกินให้พ่อเฒ่าเนาะ เพิ่นมาตัดไม้นำพ่อเฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดแนวกินให้พ่อเฒ่าพี่น้องสาวๆเพิ่น พ่อเฒ่าอันนี้ได้อันได้ร้านไผ่เฮ็ดให้กินเลยเนาะ
เออ
<laughs> อัน
ฟันได้กินแล้ว
เออได้ร้านไผ่ปิ้งหมูให้กินก็พอแหละ <laughs> ปิ้งหมูก็เป็นแกงหน่อไม้ก็เป็นพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เนี่ยเพิ่นสิเอามากินอยู่เฮือนบ่
รักของคน
เออหน่อไม้ไหลเพิ่นว่าไปหาหน่อไม้ไหล ปิ้งหมู
บ่เรา ไม่เท่าหมดเลยเขาหน้าพระ
เอออย่าแหละเดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอกบ่เป็นหยังดอก เออ <laughs> ปิ้งหมูพี่น้องโอ้ยามแลงเนาะ จังไดก็สิกลับก่อนพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดกิน แม่เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดกินเนาะค่ำแล้วตอนนี้ก็ได้ ท้องฟ้าเริ่มมืดมาแล้ว มีแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจังใดก็คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี